จักรซ่อมยีนในร้าน The Machine มีอะไรบ้างและมีกี่ตัว สวัสดีครับผมรัฐ The Machine นะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักซ่อมยีนในร้าน The Machine นะครับอ่ะเริ่มกันด้วยตัวแรกเลยนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งก็คือ Union Special จักรลูกโซ่หรือว่าจักรม้วนปลายขานั่นเองนะครับ นี่คือตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองก็คือ Union เหมือนกัน แต่ตัวนี้มีหน้าที่เข้าขอบกางเกงยีนนะครับอ่ะมาดูตัวที่สามกัน ตัวที่สามก็คือ Brother Brother ของญี่ปุ่นนะครับ ไว้สำหรับล้มขาใน เย็บขาในได้นะครับอ่ามาดูตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่เนี่ยตัวนี้เนี่ยคือเป็นจักรใช้สำหรับซิกแซกในการใช้ทำ patchwork นะครับ ตัวที่ห้าครับ ตัวที่ห้าก็คือจักรแซกลังดุม ตัวนี้เป็นของรีสนะครับของอเมริกา อายุประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ปีแล้วนะครับ โอเค มาดูตัวที่หกกันนะครับ ตัวที่หกก็คือจูกิ จูกิเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นจักรลานะครับ เป็นจักรลาเข็มเดี่ยวนะครับ นี่ แล้วก็มาดูตัวที่ เจ็ดนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับ ตัวที่เจ็ดก็คือม้าบินหรือว่าปีกษัตริย์ ตัวนี้เป็นจักรลาเข็มคู่นะครับอ่าอันนี้ตัวที่แปดนะครับ ตัวที่แปดเนี่ยเป็นจักรเข็มเดี่ยวไว้สำหรับเย็บส่วนต่างๆของกางเกงได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ โอเค มาดูตัวที่เก้าครับ ตัวที่เก้าเนี่ยก็คือจักรผงจูกิไว้สำหรับผงข้างผงริมนะครับต่างๆได้นะครับ ก็มาถึงตัวที่สิบครับ ตัวที่สิบก็คือจักรลูกโซ่นะครับ อันนี้ไว้สำหรับม้วนขอบเล็กนะครับ Union Special นะครับ ตัวที่สิบเอ็ดนะครับ ตัวที่สิบเอ็ดก็ Union Special เหมือนกันสำหรับม้วนลูกโซ่ขอบกว้าง พวกกางเกงยีนนุดดี้นะครับ ตัวที่สิบสองนะครับก็คือม้าบินนะครับ ไว้สำหรับผงอย่างเดียวเลยนะครับอ่า ตัวที่สิบสามตัวนี้ก็คือจักร tacking นะครับ ไว้สำหรับตีหูหรือตีตัวหนอนต่างๆที่อยู่ตามตัวกางเกงนะครับ ก็มาถึงตัวที่สิบสี่ ตัวนี้ก็คือตัวที่สิบสี่นะครับ ตัวที่สิบสี่ก็ไว้สำหรับห่อนะครับ อย่างเช่นห่อตะเข็บหลังตะเข็บคู่ต่างๆนะครับ นี่คือตัวที่สิบสี่นะครับ ก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวที่สิบห้ามาดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่สิบห้านะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับผลิตหูหรือจักรลาหูนั่นเองนะครับ โอเค ข้อประมาณนี้นะครับ นี่คือจักรที่ร้าน The Machine นะครับ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับกางเกงยีนในเรื่องอะไรนะครับ เครื่องจักรของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ด้วยฝีมือและก็ด้วยประสบการณ์อันยาวนานนะครับ โหลดเอว ฝานเป้า เว้าเข่าเขย่าสะโพก โยกปลายขาปะ อย่าลืมนะครับ ที่ร้าน The Machine อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้กันด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันครับ สวัสดีครับ